การบวชสมณเณรรุ่นที่สอง ตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบห้าเมษายน รุ่นแรกก็วันที่ยี่สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สองเมษายน จบไป ก็มีเด็กมาบวช เรื่อยแต่ก็ไม่มากเหมือนเมื่อก่อน เมื่อบวชแล้วเราก็จะมีการอบรมปฏิบัติธรรม นี่สมณเณรรุ่นที่สอง ก็มาบวช ที่สวนขวดก็จะมีเด็ก ที่รักษาศีลแปด ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็บวชกันมาเป็นเดือนแล้ว แต่แต่ละครั้งก็จะมีการ ทำขนมเพื่อต้องการที่จะให้คนใหญ่ นั้นสอน ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าญาติลูกหลาน เที่ยวนี้ก็จะเป็นการ กวน กล้วย นะกล้วยผสมแป้งใส่น้ำตาล ทำกล้วยกวน ก็มีญาติโยมที่เอากล้วยมาขายแล้วก็ เมื่อกล้วยห่ามก็มาให้ปลากิน อาตมาก็เลยซื้อหวีละห้าบาท หวีละห้าบาทก็เอามาปั่น ปั่นแล้วก็เอามากวน เอาคนเก่าๆ ที่ทำเป็น ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็มี ใบเตย ซึ่งหาเก็บได้ในหมู่บ้าน อันนี้เราก็เตรียมไว้ ตัวนี้เราทำสองอย่างด้วยกัน ก็คือทำกล้วยกวนกับทำลอดช่อง ก็จะมีชาวบ้านหลังเลิกงานแล้วมาทำให้ลูกหลานดู การเอา ใบเตย มาทำเพื่อต้องการให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีสันสวยงาม ซึ่งเมื่อก่อนนี้ เขาก็จะมีการ ไม่ได้ซื้อไปซื้อที่ตลาดคือทำกินกันเองช่วงค่ำๆเย็นๆก็บ้านใครบ้านมันมีก็แจก แต่ปัจจุบันนี้ก็ไปซื้อตามตลาด ซึ่งมีขายมากมาย ก็รสชาติอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง นี่ก็ให้ทำเองต้องการให้เด็กเรารู้ว่าของแต่ละอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ได้มาโดยง่าย ซึ่งจะต้องใช้ เวลากวน เป็นชั่วโมง ซึ่งกล้วยกวนนี้ก็จะต้อง ก็จะต้องกวนกัน เป็นชั่วโมงใช้ไฟอ่อนๆนะใช้เวลานานมาก บางทีก็ติดกระทะ บางทีก็ไหม้ต้องใช้คนที่มีข้อแข็งแรง นี่เมื่อกวนได้ที่แล้วก็จะเอามาเทใส่ถาดแล้วก็มาเขย่าเขย่า อันนี้ได้ สามสี่ ถาด ก็เอาไปแบ่งแก่โยมที่เป็นแม่ค้าชายถนนใครมาก็ได้กิน ก็มีรสชาติ หวานหอม หอมกล้วยกวนหอมแป้ง แล้วก็ใส่น้ำตาลโรยไป ซึ่งคนที่ทำเป็นก็ได้รับการสืบทอดมาจาก ปู่ย่าตายายอีกทีหนึ่ง ทีนี้วัฒนธรรมตรงเนี้ย กำลังจะหายไป เราก็ฟื้น ฟื้นฟูเก็บไว้ รักษาไว้เป็นวิดีโอ เพื่อต่อไปคนเก่าๆจากโลกนี้ไปแล้ว เด็กก็จะได้ทำเป็นว่าทำอย่างไรบ้าง นะ ได้พูดว่าเมื่อตอนเด็กๆเคยเห็นปู่ย่าตายายญาติพี่น้องก็ทำอย่างนี้ ก็จะได้ทำกินเป็น ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นอาชีพไปแล้ว อาชีพทำขนมขาย แล้วคนเก่าๆก็ไม่ได้ทำกันอีก เนื่องจากว่ามีภาระเยอะๆ ลูกหลานก็ไม่ค่อยเห็นด้วย อยากกินก็ไปซื้อเอา อันนี้ก็เป็น เป็นลอดช่องเพื่อใช้แป้งข้าวเจ้านะ ซื้อมา สี่ ซื้อมาห้าถุง น้ำตาลอีกสี่โล ก็เอามาทำเป็นลอดช่องใส่น้ำกะลาย ก็ให้เด็กเรามาหัดกวน ให้รู้ว่าทำอย่างไรใส่อย่างไร ใช้ไฟอย่างไร ทีนี้เมื่อกวนแล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไป น้ำใบเตยก็ทำให้มีกลิ่นหอมมีสีสันสวยงาม ก็มีชาวบ้าน มาช่วยกัน แนะนำลูกหลานว่าทำอย่างนี้อย่างนี้ คือลอดช่องที่ เรารู้จักกันแล้วก็มีรสชาติดี ก็คือลอดช่องวัดเจษฎาราม ซึ่งวัดท่านทำเอง แล้วก็ แจกจ่ายก็มีคนสั่ง ซึ่งรสชาติดีมากที่สมุทรสาคร เราก็เจอกันบ่อยๆ หรือบางทีคนไปก็ไปซื้อมาฉันนั่นก็สีสวยสด น้ำกะทิสด เมื่อกวนแล้วเขาก็จะใส่เขาเรียกว่ากระชอน กวนได้ที่ต้องเหลวพอดี ใส่แล้วก็จะหยดไหล ไหลแล้วก็มีน้ำเย็น อยู่ด้านล่างเพื่อไม่ให้เป็นตัว บางทีถ้าเกิดว่ามันเหลือถ้ากวนไม่พอเหมาะเนี่ย ก็จะทำให้เป็นก้อนๆไม่ไหลก็จะเสีย ถ้าเกิดว่ามันเหลือเขาก็เอาทำเป็น ตุ่มเขาเรียกลูกตุ้ม คือไม่ต้องหยดก็ทำเป็นเงินก้อนแล้วก็เอาใส่น้ำก็สามารถที่จะ ทำฉันได้กินได้ นี่เราก็ทำแจกในหมู่บ้านแจกคนเดินทางผ่านไปผ่านมาที่หน้าถนนที่สวนขวด ในที่สวนขวดเด็กก็กินกัน นะ เด็กที่นี่เมื่อทำ ขนมเรียบร้อยแล้วก็ทำอาหารกินกันเราก็ฝึกไว้ให้เขาทำอาหาร ก็มีเด็ก แปดคนบ้างสิบคนบ้างถ้าใครว่างก็มาวัดมานอนที่วัดก็จะมาสวดมนต์กันที่ต้นไทรบ้าง มีที่ต้นไผ่บ้าง ก็มีหน้าวัด มีหลังวัด เราก็เปลี่ยนบรรยากาศ ส่วนที่ว่างที่สุด อากาศดีที่สุดก็เป็นช่วงตั้งแต่สองทุ่ม ถึงสี่ทุ่มครึ่ง บางวันก็ถึงห้าทุ่ม เพราะเด็กพวกนี้กลางวันก็จะเล่นเกม กลางคืนถ้าได้อากาศเย็นๆลมพัดโชยเย็นเขาก็จะนั่งสมาธิหรือฟังธรรมได้นาน เด็กปัจจุบันนี่ไม่ค่อยง่วง นะ ดึกแล้วไม่ค่อยง่วง เขาบางทีก็นอนกลางวัน เล่นแต่เกมกัน เราก็ถือโอกาสนี้อากาศที่ไม่ร้อนเนี่ยจะพูดได้นาน ก็พูดถึงประวัติพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเสวยชาติเป็น สัตว์ต่างๆบ้าง หรือความเป็นมาเป็นไปของ มนุษย์เราว่ามีกรรมเป็นของตน ในช่วงเช้าก็จะสอนให้เด็กเนี่ยได้ทำอาหาร นี่ทอดไข่บ้างทำไข่ไข่ตุ๋นบ้าง ซึ่งโยมก็มาถวายเอาไข่บ้าง เราก็ไม่ทิ้งเณร สามเณรที่วัดป่าก็จะเรียนตั้งแต่สามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งไปฉันเพล ช่วงบ่ายก็บ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมง นี่บางวันก็อาจจะมีการ พาไป ทัศนศึกษาหรือว่าไปปฏิบัติธรรมต่างวัด อันนี้ก็เป็นวัดตะลุงเหนือ ซึ่งมีเณรมาบวชที่วัดป่า แล้วก็กลับไปดูแลวัด เราก็ไปเยี่ยมเอาสังฆทานไปถวาย เอาปัจจัยไปถวาย ไปก็เห็น ในวัดเป็นของเก่า เราก็สามารถที่จะแนะนำสั่งสอน ให้เขารู้จัก ว่าสมัยก่อนเขาจะมีศาลาแบบนี้ เป็นศาลาหลังเก่า เป็นหอสวดมนต์ มีกุฏิอยู่ด้านข้าง นะบางทีเราไปเที่ยวที่ไหน ไปทำบุญที่ไหนแล้ว เราก็ให้ทาน ให้ทานรักษาศีล แต่เราไม่ได้เจริญภาวนา ไม่ได้แนะนำให้ลูกหลานเราเนี่ย รู้ความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธศาสนา ซึ่งมีความจำเป็นมาก ที่พระครูบาอาจารย์เราหรือญาติโยมเนี่ยจะต้องสอน ว่าอะไรคือศีล ความสำรวมกายวาจา ซึ่งให้ศีล แล้วก็ให้เขานั่งกรรมฐาน ซึ่งมีต้นไม้ต้นไร่มีโกฏมีเจดีย์เนี่ยจะทำให้ จะทำให้เด็กมีความซาบซึ้งเย็นสบายได้อยู่กับธรรมชาติ บางทีก็ลมโชยพอดี ไม่ร้อนเกินไป เพราะธรรมชาติจะสร้างความร่มเย็นหายใจคล่องแคล่ว บางที่บางวัดก็มีดอกไม้ ซึ่งต้นไม้กำลังออกดอก โปรย นั่งบนดอกไม้ก็มี ฉะนั้นวัดเป็นที่ร่มรื่น มีต้นไม้มากมาย บางทีเราเข้าไปก็เห็นร่มรื่น ดูๆแล้วก็ออก อันที่จริงแล้ว พระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สมัยก่อนเห็นที่ร่มรื่นอย่างเงี้ย เขาก็นิยมนั่งกรรมฐานปฏิบัติธรรมกัน ซึ่ง บางทีพระท่านก็เฝ้าวัดรูปสองรูป ดูแลกันกวาดใบไม้กันไม่ไหวพอดีกวาดแล้วก็ร่วงลงมาใหม่ แม้แต่ที่ลมลื่นกวาดแล้วเราก็อาศัยมานั่งสมาธิอันนี้วัดโป่งใหม่ก็อยู่ใกล้ๆกับตรงลงเหนือ เราก็ถือโอกาส ได้มาสวดมนต์ ได้แผ่เมตตาให้กับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาให้คนที่สร้างวัดในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะให้เด็กได้ระลึกถึงพระเจ้าอโศก อันนี้ใน พระอุโบสถ อุโบสถก็ใหญ่วัดตะลุงเหนือนี่กำลังสร้าง ก็หลายตังมากข้างบนก็จะมีพระทองคำ นะซึ่งหนัก ยี่สิบเจ็ด บาทหลวงพ่อเล่าให้ฟัง ที่วัดโป่งไหมนี่ก็เป็นวัดที่พระครูโสพลวีรานุวัฒน์เคยอยู่ก่อน อันนี้ที่สวนขวด ก็ไม่สามารถจะรวมกับเณรได้บางทีไปไหนก็ไปไม่หมด ก็สลับกันไปสอน เด็กที่สวนขวดจะมีการอบรมเหมือนกัน เมื่อโยมได้ยินเห็นเณร เด็กมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเรียนกันทั้งวันโยมก็มีความศรัทธาเอาน้ำอ้อยมาถวายบ้าง โยมเอาข้าวมาให้บ้างซึ่งไม่ได้บวชเณรแต่ก็สามารถจะอยู่
จับเฮียได้ครับ มันเข้ามากินไก่ที่ห้องร่วงลง
นี่ เออเมื่อ วันนี้ก็มีเหี้ยเข้าไปในห้อง นะเปิดแง้มกันหน่อยเหี้ยเข้าไปกินไก่อาตมาอยู่ในห้องพอดีก็เลยจับไว้ ก็ได้จับไว้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันกิน มันชอบกินลูกไก่ซึ่งเป็นลูกมันแล้วก็เชื่องสามารถจะ
ลุกง่าย เกี่ยวลื่นๆ
อยู่ดีมันเข้ามาในห้อง สงสัยมันจะให้เลี้ยงไว้นี่มันเชื่องจังเลย
ช่วงอย่างเลยสงสัยต้องเอาเนื้อ
เดี๋ยวสงสัยต้องตั้งชื่อว่ามาเอง มาเอง
ไก่ตัวไหนตายให้กิน
สมณเณรใหม่นี้ก็จะตื่น ตีสี่ครึ่ง ห่มผ้าห่มผ่อนแล้วก็จะไปสวดมนต์ ที่หน้าพระวิหารหลวงพ่อโตเช้าก็จะไปโปรดญาติโยม รอบๆวัด บางรูปก็ จะต้องไม่ใช้ฝาบาทเพราะจะไปหล่น บางคนก็มีลูกมีหลานก็บวช ดีกว่าเราให้บวชตอนที่เราตายไปแล้วหรือบวชหน้าไฟบางทีเราก็ไม่ได้เห็นลูกหลาน เณรที่นี่จะไม่ให้ไร้สาระเมื่อปล่อยให้เล่นมากก็มีการอบรมมีการสวดมนต์ ห่มผ้ากราบพระต้องเป็น ซึ่งมาบวชครั้งหนึ่งก็จะต้องได้อะไรไปหลายๆอย่างก็จะมีหลักสูตร ห้าวันเจ็ดวัน ครึ่งเดือนหนึ่งเดือน วัดป่าก็จะมีหลักสูตรการอบรมสามเณรภาคฤดูร้อน ก็จะได้เป็นบุญแก่พ่อแม่ ปู่ย่าตายายผู้ให้เลือดเนื้อเรามาโดยเฉพาะเราก็จะเน้นเรื่องการสวดมนต์ มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณให้รู้ว่าร่างกายเราเนี่ย มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขามอบให้เราก็ควรที่จะต้อง สร้างบารมีสร้างบุญกุศล โดยการรักษาศีล คือการสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยนั่นเอง